นะครับ อ๋อได้ครับ
ขออนุญาตครับอันนี้เป็น
มันเกิดปุ๊บมันก็จะ ไปเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วก็จะทำให้ผู้คนของเราล้มตายนะคะซึ่งการนะคะถ้าไม่ได้ท่านผู้ว่านี่แย่เลย ก็คือหลายหลาย กรณีนะคะที่เราพบผู้ป่วยจำนวนมากและทีนี้ก็สนามให้เรา เพราะว่าสาธารณสุขเองเนี่ยไม่ได้มีอำนาจไปสั่งการหรือบังคับใครได้นะคะขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านก็จะได้ใช้กับผู้ป่วยอื่นๆที่เขาเข้าสู่ภาวะวิกฤตซึ่งอันนี้จะให้ทุกๆท่านเนี่ยมีพลานามัยสมบูรณ์และก็มีความสุขความเจริญต่อไปในอนาคตนะคะขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะ
ต้องขอบคุณคุณหมอด้วยที่ได้ช่วยกันนะครับ ก็ยินดีที่จะให้การสนับสนุนภารกิจของทางสาธารณสุขนะในเรื่องโรคนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยยังประมาทไม่ได้นะท่าน แม้ว่าจำนวนผู้ป่วยในประเทศกับจังหวัดเราจะลดลงลดลงที่คุณหมอก็บอกแล้ว นะฮะว่าก็ยังเป็นประโยชน์กับ คนป่วยโรคอื่นได้ต่อไปนะครับ ส่วนเงินบริจาคเนี่ย ขณะนี้เหลืออยู่ประมาณ 400,000 บาทนะเงินบริจาคของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในบัญชีเงินบริจาค ขณะนี้นะผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะเนื่องจากว่าสถานการณ์มันยังไม่มีอะไร ที่จะต้อง